ว่าพูดง่ายๆว่าคนที่เลือกกล่องเนี้ยไม่ใช่คนที่ติดดินสักเท่าไหร่ติดดินได้แต่จะต้องมีเงินตลอดเวลาที่อยู่ในกระเป๋าของคุณหรือในตู้เซฟหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นคนที่ดูข้างนอกเหมือนเป็นคนง่ายๆติดดินจริงๆนิสัยไม่ใช่นะ นะคะ ดูแต่งตัวอะไรง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายแต่ มันจะมีความจุกจิกของชาวธาตุดินและธาตุลมอยู่ในนั้นนะถ้าใครเข้าไปอยู่ใกล้หรือไปรู้นิสัยจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนง่ายๆนะคะอืมเขาจะเป็นคนจุกจิกนะคะเขาจะเป็นคนจู้จี้จุกจิกแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบมีความระเบียบมีความเป๊ะในเรื่องงานมีความเป๊ะในเรื่องส่วนตัวมีการ เป๊ะในเรื่องการแต่งตัวและการใช้ชีวิตนะคะชอบความหรูหราชอบ อ่าชอบแบรนด์เนมชอบอะไรพวกเนี้ยอืม โอ้ไม่มีอุปสรรคใดก็มีอุปสรรคหนึ่งอะนะคะเสียง เสียงสุนัขเข้ามาในคลิปคือเป็นไงเนี่ยวันฮาโลวีนเหรอก็ไม่ใช่เนาะ เขาต้องมีอะไรสักอย่างเขาจะเจ็บจะปวดใช่ไหม ขอให้หายไวๆนะลูก ถ้าเจ็บป่วยก็ขอให้หาย เขาร้องทำไม อืม อ่ะคราวนี้มาดูว่าทำไมเขาถึง My Game แล้วคุณจะได้แต่งงานด้วยไพ่อะราศีตุลจะมีคนมาขอแต่งงานหรือว่าตอนนี้คุณ แต่งแล้วเป็นคนมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะเป็นได้สองเคส อ่ะทำไมคุณต้อง My Game King of Cup Hermit อืม มีคนนิ่งใส่คุณ คุณเลยหันไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือคุณเป็นคนมีความรักให้กับชาวราศีกันอ่ะ เออ เพราะว่าเขาอาจจะ My Game กับคุณก่อนราศีกันนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดา นะกระร่อนพอสมควรแล้วก็มีความ เอกลักษณ์ประจำตัวเขาก็เป็นคนที่ลื่นไหลปลาไหลใส่สเก็ตอยู่พอสมควรนะ ดูนิ่งๆดูสุขุมดูอบอุ่นนะคะแต่จะลึกๆจริงๆด้าน dark side เขามีนะ อันนี้ราศีกันจะมาตบได้นะคะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเคยเห็นรุ่นน้องที่รุ่นน้องรุ่นพี่ที่เกิดราศีนี้นะคะ หน้าฉากเขาจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะหน้าฉากเป็นคนที่ทำงานเก่งมากแต่เรื่องส่วนตัวเละเทะนะคะเรื่องส่วนตัวเละเทะ คือแบบ อืมนะเจ้าชู้มากนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคนที่เกิดราศีนี้ แต่เขาจะสมหวัง สุดท้ายเขาจะได้สมหวังได้แต่งงาน มีเงินเขาเป็นคนที่แบบว่านั่นแหละรักความสะดวกสบายราศีกันราศีธาตุลมธาตุดินเนี่ยเป็นแบบนี้หมด นะคะเน้นความมั่นคงทำไมเขาถึง My Game เพราะว่าคนคนนี้อาจจะ My Game กับเขาก่อนห้าดาบมันมีการทะเลาะกันไง นะคะคนที่เลือกเด็กที่สองคุณอาจจะทะเลาะกับแฟนคุณหรือทะเลาะกับคู่คุณนะ ห้าดาบมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นแล้วก็เลยต้อง คล้ายๆไพ่ใบนี้มีมือที่สามด้วยนะ มันมีผู้หญิง หรือเปล่า ก็ไม่เชิงอะไม่เชิงหรอก คุณขัดแย้งกันเองนะคะ อย่าอย่าไปตีเป็นมือที่สามเลย เอา คุณมีความขัดแย้งกับแฟนคุณ คนในครอบครัวหรืออะไรเงี้ย สี่ไม้ขึ้นมา อาจจะเป็นสามีภรรยากัน แล้วมีความขัดแย้งซึ่งกันและกัน แล้วมันทำให้ เกิด mind game ขึ้นมานะคะ เกิดการไม่พูดไม่คุยกันนิ่งๆใส่กัน ทะเลาะขัดแย้งไม่พอใจกัน แต่เป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องซีเรียสหรอกนะคะ ถ้าคุณแต่งงานกันแล้วมันจะไปไหนล่ะนะ มันก็ต้องอยู่ในบ้านเดียวกันปะ นะ นอกจากคนที่แบบว่าเออยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ขอกัน ก็อาจจะ มีแต่ถามว่าเขายังรักมั่นคงกับคุณไหมก็น่าจะนะ เพราะว่าสี่ไม้ขึ้นมาเขาคงไม่ไปไหนหรอกนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะทำมาหากินคุณไปละกันนะคะ อีกสองใบแล้วกันเนาะ เนี่ยเห็นไหม หกมันมีเรื่องระยะทางคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน แล้วคราวนี้มันก็เลยมี มีแบบว่าหวาดระแวงกันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ไว้ใจกันขึ้นมาอะไรเงี้ย มี space มีพื้นที่ส่วนตัวเจ็ดไม้มันเลยเกิดความหวาดระแวง มี Six of Swords ขึ้นมาระยะทาง มีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการเดินทาง คุณกับเขาอาจจะทำงานไกลกัน แล้วมันก็เลยเนาะหวั่นไหวเป็นธรรมดานั่นแหละ ก็เลยต้อง mind game ใส่กัน กองสองอ่านง่ายมากนะคะ แต่เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ คนเรา ก็ถ้าถ้าพูดตามท้องเรื่องก็ไม่แปลกที่ที่จะมีคือขัดแย้งกันมีปัญหากันไง มันก็เลยไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจกัน